เก้า หลักการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์เข้าใจได้ง่ายๆในหนึ่งคลิป ข้อที่ หนึ่ง คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย s ss sh ch x z z และ z ให้เติม es เช่น bus buses kiss kisses brush brushes ข้อที่สอง คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะให้เติม es เช่น mango mangoes tomato tomatoes buffalo buffaloes ยกเว้นบางคำที่ข้างหน้า o เป็นพยัญชนะสามารถเติม s ได้เลย เช่น piano pianos memo memos photo photos คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นสระให้เติม s ได้เลย เช่น radio radios bamboo bamboos คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะให้เปลี่ยน y เป็น i และเติม es เช่น copy copies baby babies candy candies คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลย เช่น toy toys boy boys day days คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe ให้เปลี่ยนเป็น v แล้วเติม es เช่น leaf leaves knife knives thief thieves ยกเว้นบางคำที่ข้างหน้า f เป็นพยัญชนะให้เติม s ได้เลย เช่น graph graphs cliff cliffs ข้อที่ห้า คำนามเอกพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe และหน้า f หรือ fe เป็นสระให้เติม s ได้เลย เช่น roof roofs chief chiefs belief beliefs ข้อที่หก คำบางคำเปลี่ยนรูปไปเลย เช่น man men tooth teeth child children person people ข้อที่เจ็ด คำนามที่เป็นรูปเหมือนกัน เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ deer ก็ deer sheep sheep salmon salmon ข้อที่ แปด ยกเว้นบางคำที่มาจากภาษาลาตินหรือกรีก จะมีรูปเป็นพหูพจน์ตามภาษาเดิม เช่น crisis crises basis bases analysis analyses ข้อที่ เก้า คำนามต่อไปนี้เติม s ได้เลยแต่เป็นเอกพจน์เสมอ เช่น news statistics headquarters หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ ถ้าใครเข้าใจและกำลังเรียนเรื่องนี้อยู่กดเซฟไว้ดูนะจ๊ะ สามารถกดติดตามครูได้สำหรับวันนี้ goodbye ครับ